ในที่สุดครับ สิ้นสุดการรอคอยกับการ collab ครั้งแรกของเกม Blood Strike ครับ Blood Strike X Attack on Titan นั่นเองครับ พร้อมกันหรือยังครับ หน่วยสำรวจทุกคนเตรียมพบกับ skin collab ที่จะเพิ่มเข้ามาแบบเยอะจะจัดเลยครับ ขาดไม่ได้ครับ skin collab ดาบคู่ดูครับ โคตรจะเฟี้ยวบอกเลย รอเลยครับ เฮ้ยโอ้โหยังแรง3ทีเฮ้ยมาแล้ว นี่อ่ะ skin collab ระดับ Eternal ของ AK47 ก็ต้องมาครับทุกคน เป็นไงคือแบบต้องมีแล้วว่าสำหรับสายฟรีก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่า skin ฟรีจากกิจกรรมจากการ collab เนี่ยก็มีมาให้ถึง 2 กระบอกเลยนั่นเองครับบอกเลยว่าสวยมากๆครับ เป็น skin ของไททันสัตว์ป่านั่นเอง เอฟเฟกต์นี่คือเฟี้ยวจัดเลยนะ2 skin นี้ และสิ่งที่สำคัญเลยก็ขาดไม่ได้ครับกับการ collab ของ Attack on Titan มันก็ต้องมีสลิงแล้วป่ะโหนแบบนี้เลยหัวเรามาขอลองหน่อย สวย เนี่ย โคตรมันเลยการอัปเดตกิจกรรม collab ในครั้งนี้จะมี skin อะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง และรูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะมันขนาดไหนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีสาวกชาว Blood Strike ทุกคนด้วยนะครับ มันมาแล้วครับ นี่เลยอยู่ด้านหลังผมตัวจริงเสียงจริงเลยครับ สิ้นสุดการรอคอยครับ วันที่ 11 ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ เวลาเที่ยงคืนคือการ collab ของ Attack on Titan กับ Blood Strike แต่นี่เลยครับ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ กาชาที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองครับบอกเลยว่า skin เยอะจะจัด Strike Pass ของฟรี login ก็มีครับ ดาบคู่ก็ต้องมาอยู่แล้วครับ นี่เป็นการ collab กับ Attack on Titan บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มกันครับ เป็น skin ระดับ Eternal ด้วยนะทุกคน น่าเล่นมากๆ ตามด้วย skin collab AK47 ระดับ Eternal เอเลนร่างไททันนั่นเองครับโอ้สวยนะ skin นี้เฟี้ยวเลยนะครับ skin ตัวละครอย่างเอเลนก็ต้องมาครับ อันนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นตัวละครของอีธาน เอเลนร่างไททันก็มาแหละครับซัดกับไททันเกาะโอ้โหเต็มหน้านี่ผมชอบตอนนี้โคตรเฟี้ยวเลยครับตอนคำรามโอ้โหน่าโดนจัดแน่นอนว่าก็มาเป็นตัว skin ของอีธานนั่นเองครับจะลูกรักเกินไปแล้วนะ skin นี้เยอะมากเลยนะครับในรอบนี้ก็จะมี skin ฟรีมาให้ด้วยนะครับเป็น skin ระดับ Legendary ปืนฟอร์ไททันสัตว์ป่านั่นเองครับสวยมากๆเลยนะเอฟเฟกต์สวยมากวิธีที่เราจะได้รับเนี่ยครับก็จะมีภารกิจตรงนี้ให้เราทำนะครับจะเป็นการสะสมตัวชิ้นส่วนพวกนี้นะครับนี่ก็จะมีเลือกนะครับเราจะผลิตแบบไหน วิธีที่เราจะได้รับชิ้นส่วนเนี่ยครับก็จะเป็นการทำภารกิจรายวันทำเสร็จแล้วเราก็จะสามารถได้รับทันทีเลยนี่ครับภารกิจมีทำเยอะมากๆทีนี้เนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับเราอยากจะเลือกชิ้นส่วนรูปแบบไหนมันก็สามารถเลือกได้ทีนี้ครับเราก็สามารถมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้นะครับหรือเราจะส่งชิ้นส่วนไปให้เพื่อนด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำขอที่เพื่อนส่งมาให้เรานั่นเองครับเก็บชิ้นส่วนครบแล้วก็สามารถแลกได้ทันทีเลยครับมันจะไปเพิ่มตัวหลอดด้านล่างเมื่อครบ 4,000 ชิ้น ก็จะสามารถได้รับทันทีเลยครับปืนฟอร์ไททันร่างสัตว์ป่านั่นเอง skin กิจกรรม login รายวันก็มีครับสูงสุดถึง 7 วันจะมีให้รับตัวฉายารูปโปรไฟล์แล้วก็ตัวที่เพิ่มเลเวลใน Strike Pass นั่นเองครับสามารถมารับได้เลยนะมาครับมาดูเอฟเฟกต์ของ skin ดาบคู่กันสักหน่อยครับเหมือนว่าจะมีเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะทุกคนนี่ครับอันนี้ผมยังงงๆอยู่เขาบอกว่าสามารถใช้ตะขอเกี่ยวขณะ phase พร้อม phase พร้อมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นตอนที่รอขึ้นเครื่องบินปะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะมีท่าทางให้เราดูนะครับน่าจะใช่คิดว่า ระหว่างที่รอขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็จะสามารถใช้เจ้าตัวสลิงได้ด้วย ในส่วนของแอนิเมชันครับมา สวยนะ เป็นดาบที่แบบตรงปกมากเลยทุกคน นี่เอฟเฟกต์การฟันก็เฟี้ยว คือท่าเท่ดีนะครับ เป็นดาบคู่ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นเหมือนสีฟ้าป่ะ เดี๋ยวเราต้องมาดูเอฟเฟกต์การฟันครับ นี่ใช่ด้วยครับทุกคน จะเป็นสีฟ้าเลย เวลาฟันผมว่าเท่มากเลยนะ ท่าการฟันมันเนี่ย ซ้ายขวาแล้วก็คู่ ดูดิ คือท่าเฟี้ยวมาก นี่ครับแอนิเมชันการชักดาบ เป็นไง ได้ไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นประกาศสังหารนะครับ จะเป็นสีแบบออกมืดๆนิดนึงนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์การโจมตีเนี่ย เวลาที่เราโจมตีก็จะเป็นแบบคู่เลย AK Titan โอ้โหชอบตัวหน้าไททันมากเลยนะ ขอดูเอฟเฟกต์หน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นศูนย์เร่ง ก็สวยนะ จะเป็นสีเหมือนเขียวๆนะครับ เขียวๆเหลืองๆปนๆกัน นี่ครับ ผมว่านี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะทุกคน ตัวของคิวฟีดเนี่ยจะเป็นสายฟ้าเวลาที่แปลงร่างของเป็นไททันเนี่ยมันจะมี แล้วรอบปืนเนี่ยมันก็มีด้วยนะครับ มาต่อมาครับ ไฟปืน ก็จะเป็นสีเหลือง แสดงว่าเขาต้องการให้สีมันออกมาเหมือนสายฟ้าสีเหลืองนั่นเองครับ แต่สวยนะ โอเคเลย แต่ว่ารูปทรงเนี่ยอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ กระสุนก็เหมือนกัน กระสุนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสายฟ้าด้วยนะครับ จะเป็นสีเหลือง มาดูในส่วนต่อมาครับ โอ้เอาเรื่อง สวยจริงนะเนี่ย ผมชอบนะครับ เอฟเฟกต์การโจมตีที่มันแบบว่ากระจายกระจายพุ่งแบบนี้ ต่อมาครับจำนวนสังหาร ทำไมผมมองไม่เห็น เนี่ยทุกคนเห็นไหม เหมือนมันจะบางหรือเปล่า อาจจะอยู่อีกฝั่งไหมแอนิเมชันครับทุกคนอันนี้ ใส่ตัวเซรั่มเข้าไป อุ้ย นี่ไง คุมเกาะด้วยน้ำแข็งนะครับแล้วเปลี่ยนสีเลยเหรอ มันคือท่าแอนิเมชันนะครับทุกคนไม่ใช่ท่า reload นะ โหเท่จัดมีคำรามด้วย เวลาเรากดท่าแอนิเมชันมันจะเปลี่ยนใช่ไหมงี้เท่าว่า 2 ก็บอกใน 1 skin เลยหรือเปล่า น่าสนนะนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูในห้องซ้อมนะครับ สวยไหมทุกคน เฟี้ยวนะ เป็นสายฟ้าปกติไม่ค่อยมีแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะผ่านเลยนะครับ สวยดี เฮ้ยแผ่นเสียงตัวละครว่ะทุกคนแผ่นเสียงตัวละครเอเลนเท่จัด อันนี้คือเราสามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นการอัพตัวของเวลาที่เราสุ่มได้เอเลนเนี่ยก็จะต้องอัพตัวละครก่อนถึงจะได้อันนี้นะครับ อัพถึงเลเวลที่2อู้แล้วมีเสียงโคตรเยอะนะ ซึ่งตัวอื่นก็น่าจะมีใช่ไหมถ้าของเอเลนเนี่ยมี แต่ว่ารีไวท์เนี่ยจะไม่ได้เข้ามานะครับ เฟี้ยว เฟี้ยวจัดเลยอันนี้ skin รถซีดานมาเป็นกล้ามเนื้อเลยครับ ลายกล้ามเนื้อของไททันเป็น skin ระดับ legendary เลยนะอันนี้เอาเรื่อง การพื้นหลังเอเลนก็สวยครับ เป็นเอเลนร่างไททันด้านหลังด้วย มีสติกเกอร์ แล้วก็รูปโปรไฟล์ของเอเลนนี่มีตุ้งติ้งด้วย อันนี้อะไรเนี่ยไททันเอเลนปะเนี่ย เปอร์เซ็นต์การออกรอบนี้เขาจะมีบอกชัดเจนเลยนะครับ ดาบคู่เนี่ยอยู่ที่ 0.2% แล้วก็การร่วมทำงานร่วมกันเนี่ยก็คือ 0.3 น่าจะเป็น skin ปืนปะรอบนี้ Strike Pass ของ Attack on Titan เนี่ยก็จะเข้ามาก่อนเลยนะครับ จะเป็นการ collab กันนะทุกคน มันก็จะมีตัวของ skin เนี่ยให้รับนี่ครับ มิคาสะมันจะอยู่ใน Strike Pass นั่นเองครับทุกคน มีท่าตัวท่า emote การ ถวายดวงใจด้วยนะ อันนี้คือสามารถอัพได้นะครับ จะเป็นผ้าคลุมสีเขียวด้านหลังแบบนี้ จะต้องอัพถึงเลเวลที่ 3 นั่นเอง นี่ไงทุกคนเสียงนี้คาสะมันมีเหมือนกันครับถ้ามันสามารถอัพได้เนี่ย
私は何でも死んでしまったらありがとう。
น่าจะมีแบบเป็นภาษาไทยด้วยนะ น่าจะเฟี้ยวเลย ตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่ต้องอัพนะ แต่ว่าอันนี้มีอัพตัวละครด้วยเว้ย รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่า skin รถเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น skin รถ ORV นะทุกคน skin ตัวละครอย่างแฮงก์ก็มีครับเลเวลที่ 14 แล้วก็เหมือนจะมีของเอมม่าด้วยใช่ไหมโอ้เอมม่าชุดสวยมากเลยอะชุดเนี้ยผมชอบนะ สีนี้เหมือนจะเป็นเซตเก่าที่มาก่อนตัวรอบหน้านี้นะครับ ก็จะมาแบบนี้เลย skin รถอีกแล้วครับ มันเป็นคันที่ 3 แล้วนะ อันนี้จะเป็นรถ ORV นะครับ แต่เท่ดีเลเวลสุดท้ายครับเลเวลที่ 20 ก็จะได้รับตัว M700 Thunder กัน เป็นเหมือนแบบว่าเป็น skin M700 ของ Attack on Titan นะครับ มาดู scope สักหน่อยสิโอ้เอาเรื่องนะ น่าใช้อ่ะ อันนี้ kill feed ครับ จะเป็นสีเทาๆ ไฟไปปืนของ skin นี้จะเป็นสีแดงนะทุกคน สีปืนมันจะออกแบบเทาๆนะกระสุนล่ะ ก็จะเป็นสีแดงๆส้มๆเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นจำนวนสังหารนั่นเอง สวยนะ ผมว่าตำแหน่งนี้ค่อนข้างดีนะครับ ปืนรายละเอียดเยอะอยู่ สุดท้ายครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ skin เหมือนไฟๆนะครับ เป็นไฟออกมา สุดท้ายมีอีกเลเวลที่ 5 ครับ เอฟเฟกต์สังหาร เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผม bug หรือเปล่า แปลกๆ ไฟมันลงมาแปลกๆ แต่สวยอะ่ะ ผมว่าเอฟเฟกต์สังหารสวยสุดแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะครับ อันนี้ ตอนนี้เนี่ยผมไปเติมทองเพิ่มมาแล้วครับ 5,000 ทอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชา skin ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับ skin รอบนี้เยอะมากเลยอ่ะ คือเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยนะ อยากได้ตัวนี้ครับ เอเลน ทั้งชุดธรรมดาแล้วก็ตัวของอัพนะครับ แล้วก็ดาบคู่ เอาเป็นว่าอยากได้ทุกอันเลย แต่อันนี้สวยนะครับ นี่เอเลนร่างไททันครับ รอตัวของไททันเกาะมาเหมือนว่าจะมาทีหลังนะ น่าจะมาช้ากว่านิดหน่อยนะครับ นี่สวยมาก จัดเลย 50 กล่องครั้งละ อุ้ย เท่อะ <laughs> ฟันคอแล้วก็มีภาษาจีนขึ้นมา อุ้ยไม่ออกเลยเหรอ นี่มัน 50 กล่องแรกนะครับ ครั้งละ 1,500 ทอง ใช้แรก 700 500 450 ตัวของเอเลนก็ 450 เหมือนกันครับ แล้วก็รถเนี่ย 200 หูดาบใช้เยอะนะ หวังว่าให้มันสุ่มออกก่อนนะครับ แต่ปืนก็อยากได้อะคืออยากได้หมดเลย ต่อเลยครับ มา 50 ครั้ง ก็เท่ากับว่าถ้าครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 100 กล่องแล้วนะครับไป ท่านี้เท่แอนิเมชันตอนเปิดเนี่ย ฟันคอ มาไหมอุ้ยยังไม่มา โทเค็นผมได้มา 200 โทเค็นนะครับ มาขอจัดแบบ 5 ครั้งบ้างแล้วกันนะครับ จะหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเติมเพิ่มมานะครับ คิดว่าถ้าจะเหมาตู้เนี่ย น่าจะไม่พอนะทุกคน 5,000 ทอง คือจะต้องดวงดีมากๆนะครับ นี่มาแล้วครับ skin ตัวละครอย่างพระเอกเอเลนครับ เท่อะเดี๋ยวต้องไปอัพครับ มันต้องอัพด้วยนะ มันถึงจะได้ตัวของผ้าคลุมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี 220 โทเค็น เอาเป็นว่าจัดแบบ 10 ครั้งเลย น่าจะได้อยู่ แต่ใช้เยอะมากนะ ขอแค่ต้องสุ่มตัวดาบให้ออกแค่นั้นนะครับ ปึ๊บ โทเค็นได้น้อยนะครับ ได้น้อยพอสมควรเลย อยากให้ตัวดาบแล้วก็อะไรที่แพงๆเนี่ย ถ้าสุ่มออกก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยครับ ชึบ ตัดเส้นเอ็น มาไหมยังไม่มาจะหมดแล้วนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ต้องไปเติมเพิ่มนะครับ ขอจัดให้หมดเลยเนี่ย มาเฮ้อะ อุ้ยแปลว่ามันน่าจะออกยากไหมทุกคนเหลือ500ทองแล้วนะครับ ผมว่ามีโอกาสที่เราจะเกลือเนี่ยสูงพอสมควรนะครับเป็น skin collab ด้วยนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าหมื่นทองเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะสุ่มหมื่นทองนะครับ ก็ถ้ามันได้หมดเลยก็ดีนะอุ้ย ได้แล้ว skin ดาบโอ้โหประหยัดไปเยอะผมบอกเลยถ้า skin ดาบออกก่อนแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวของดาบเนี่ยใช้ถึง700โทเค็นเลยนะครับ สวยด้วยนะคือต้องมีอะ skin collab ครั้งนี้ผมว่าที่แบบสำคัญที่สุดก็เป็นตัวดาบแบบนี้แหละแล้วก็นี่ครับผมเหลือตัวปืนของ AK47 นะทุกคน ตัวรถล่ะเก็บไว้ก่อนนะครับผมอยากได้ตัวของ AK47 แล้วก็เอลินร่างไททันนะครับถ้าแบบจะแลกจริงๆเนี่ยก็อยากแลก2ชิ้นนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจัดหมดเลยนะครับ หวังว่าให้มันพอก็พอนะครับตอนนี้หมดแล้วเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมเนี่ยไปเติมเพิ่มก่อนนะครับตอนนี้มี300โทเค็นนะทุกคน300โทเค็นก็ขาดอีกเยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าหากว่าเราจะเอาทั้ง2อันเติมช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีโบนัสเติมทองด้วยนะใครที่เติมทองเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้โบนัสกับเรานั่นเองครับถ้าอยากจะเติมผมแนะนำว่าให้เติมช่วงนี้นะครับใครที่สนใจก็ขอฝากร้าน Junebiko ช็อปด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเติมเพิ่มมาอีก 9,000 ทองนะครับก็น่าจะพอนะมีบัตรฟรีด้วยนะครับอีก10ใบเปิดก่อนเลยบัตรนี้ บัตรนำโชคเลยนะเขาว่ากันว่าอันนี้จะเป็นบัตรนำโชคของเรานะครับไป ฟึบ มาจริงโอ้โหรถซีดานไททันนะครับเป็นลายกล้ามเนื้ออันนี้ น่าจะพอนะ 9,000 ทองอ่ะ อย่างน้อยๆก็น่าจะออกสักอันนึงถ้าแบบว่าเกลือๆเลยออกสักอันนึงไม่ AK ก็ตัวของเอเลนนะครับ มาไหมใครสุ่มได้เท่าไหร่กันบ้างก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับรอบนี้ผมก็หวังไว้ว่าจะเอาให้หมดเลยนะครับน่าจะเหมาเลยล่ะเพราะว่าอยากได้จริงนะครับผมเพิ่งดู Attack on Titan จบซีซั่น1มาด้วยนะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยดูเลยแต่พอรู้ว่ามี collab เนี่ยก็เลยไปดูมาบ้างครับเรื่องนี้ผมชอบอาร์มินเนี่ยทุกคนอยากให้อาร์มินเข้ามามากๆเลยนะครับนี่ผมมีแลกพอแล้วนะแต่ว่าขาดอีก50ก็จะได้ตัวของ AK มาแต่ไม่แน่อาจจะออกก่อนนะครับอาจจะออกก่อนเราจะได้แบบเฮ้ยเอาตัวของโทเค็นเนี่ยเอาไปอัพได้นะครับมันจะได้แบบเอ้ย มาแล้ว AK47 ไททันเอเลนโอ้โห แสดงว่าอันนี้เนี่ยผมสามารถแลกได้เลยนะครับใช้แค่450แล้วผมมี500กว่า เท่มากเลยนะครับ skin นี้จัดไปเลยครับ450โทเค็นเรียบร้อยครั้งสุดท้ายนี่คือผมด้านสุ่มแบบ50ครั้งด้วยนะชอบนะผมชอบสุ่ม50ครั้งรู้สึกว่ามันมีโอกาสออกที่สูงแต่ว่ามันก็สุ่มแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับชิ้นส่วนที่เหลือผมก็จะแลกให้หมดเลยนะครับว่าจะไปอัพตัวของ skin ปืนแล้วก็ของตัวละครด้วยรอบนี้เหมือนว่าจะเป็น Strike Pass collab นะครับเพราะว่าเขาเข้ามาซ้อนเลยมี Elite แล้วก็พรีเมียมนะครับผมจะจัดแบบพรีเมียมเลยนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ตัวของมิคาสะนั่นเองครับนี่อยากได้มากแล้วก็ได้ตัวของ M700 ด้วยนะทุกคนมาครับทุกคนได้แล้วเราก็ต้องมาลองก่อนเลยนี่ครับมาแล้วมาอยู่ในมือผมแล้วจะดาบคู่วันนี้ โอ้โห อย่างเท่แอนิเมชันคือเฟี้ยวมากนะครับอันนี้เอฟเฟกต์ครับ อู้เหมือนว่าจะเปลี่ยนสีเลือดด้วยใช่ไหมรู้สึกว่าเลือดมันแบบกระจายแบบแรงมากนะครับเลือดกระฉูดอะชอบตอนเวลามันแทงคู่นะครับแอนิเมชันการฟันของดาบนี้โอเคเลยนะครับเท่ปะ รู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันเนี่ยใหญ่มากเลยนะเอฟเฟกต์สีฟ้าเนี่ยครับมันจะช้านะมันไม่ได้แบบว่าเร็วมากนะครับมันจะช้าๆทำให้เราแบบว่ามองเห็นได้ชัดเจนเลยต่อมาครับเจ้าตัวสลิงนั่นเอง ไป อุ้ย อุ้ย อุ้ยเสียดายเหมือนว่ามันจะติดใช่ไหมอุ้ยแต่น่าเล่นมากอะทุกคนคือถ้าใครมี skin ดาบอันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลองดูนะผมว่าในเกมก็น่าจะใช้ได้นะครับไม่งั้นมันจะแบบเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าคนที่มี skin แล้วจะแบบใช้ได้อะน่าจะเป็น item drop นะครับโอ้แต่น่าเล่นมาก AK47 ครับมาชมเต็มๆใส่เซรุ่มแล้วก็สร้างเกราะน้ำแข็งมาโอ้ชอบตอนคำรามมากอะ skin เนี้ย หรือเบื่ออันนี้ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนไป <laughs> เฟี้ยวจัดคือสวยสองสีเลยนะในส่วนของศูนย์เล็งพิเศษ เป็นไงใหญ่มากอันนี้คือศูนย์เล็ง iron sight นะทุกคนมันจะใหญ่เกินไปแล้วไม่ได้ใส่ scope เลยนะอันนี้คือศูนย์เล็ง iron sight นะครับ kill feed สวยมากจริงๆนะครับรอบนี้เป็นสายฟ้าบอกเลยว่าใช้แล้วเด่นแน่นอนนะครับแต่ว่าผมชอบ scope มากเลยอันนี้เป็น iron sight ที่แบบดีมากๆเลยอะแต่ว่ารูปทรงปืนอะเป็น AK ที่เหมือน MP5 นะครับขอดูเอฟเฟกต์การสังหารหน่อย นี่เป็นเหมือนแท่งเหล็กที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นแท่งปูนนี่ไม่ใช่เหล็กนะ ปึ๊บก็จะเป็นสีแบบเทาแล้วก็มีสายฟ้าออกมาด้วยเห็นปะมันจะเป็นสายฟ้านะครับเวลาที่มันแปลงร่างเป็นไททันเนี่ยเหมือนมันจะมีสายฟ้าด้วยเบื่อเอฟเฟกต์ skin แบบเมื่อกี้เราก็มาเปลี่ยนครับมาเปลี่ยนมาเป็น skin น้ำแข็ง โคตรเท่มันเปลี่ยนรูปลักษณ์ด้วยนะทุกคน นี่เอาเรื่องอะ โอ้โห เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งอะเปลี่ยนสีเอฟเฟกต์การโจมตีด้วยนะเอฟเฟกต์กระสุนก็เปลี่ยนหมดเลยครับ ดูเด เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนเอฟเฟกต์คือเหมือนมี2 skin ใน1กระบอกอะคุ้มมากเลยนะครับแต่ว่าเราต้องอัพให้ถึงประมาณเลเวล5เลยนะก็บอกเลยว่าหมดเยอะครับถ้าจะอัพตัวของ skin นี้แต่ก็ได้2 skin เลยอะมันเป็นปืน AK ด้วยนะครับผมมองว่าเป็นปืนที่ดีอะสมควรแล้วนะครับที่เอามาเป็นปืนของ AK เพราะว่ามันใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับปืนนี้เอาละครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยมากๆเลยสวยจริงผมชอบตัวของ scope มากๆเลยนะครับใครที่สนใจก็ขอฝากร้าน Junebiko Shop ด้วยนะครับทุกคนเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเจ้า skin AK นี้แล้วก็สลิงใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเล่นในเกมแล้วมันจะมันขนาดไหนไปชมกันเลยครับพบกับ skin เอเลนร่างไททันครับทุกคนดู จะโดนแบนไหมเนี่ยเปลือยมาเลยนะครับเขาใส่เสื้อกันหมดไอตัวนี้ไม่ใส่ <laughs> ปั่นจัดเลยอะแต่เท่ดีนะเท่ดีก็คือเปลือยแต่ผมว่ามันน่าจะเด่นมากเลยนะเวลาอยู่ในเกมน่าจะเห็นชัดเลยนะครับใครที่แบบมองคนผ่านมาก็น่าจะเห็นนะเอ้ยนี่มันมีคนนี่ว่าไปครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลงไอ้เจ้าตรงเมืองนี้กันเลยผมว่าตานี้เนี่ยคนน่าจะเล่นกันบันเทิงแน่เลยแต่เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันจะใช้สลิงได้เลยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเลยนะ กล่องเดิม มาเวกเตอร์ด้วย นี่ไงเดี๋ยวจะลงข้างบนนู้นนะ อุ้ย ไปครับ มาแล้ว สวย ขอใช้ท่าประหารหน่อยเจอไททัน RKO เฮ้ย นี่ไงว่าแล้วมันมีคนชุบจริงๆด้วยดีนะผมไม่ฝืนใช้นะครับขอซ้ำก่อน มีด้านล่างด้วยเหรอ ซ้ำแล้วก็ มา เจอหน่อยทีบต่อย ปั๊มเท่มากท่านี้คือโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเฮ้ยนี่ไงทุกคนมันขึ้นแจ้งเตือนแล้วอุปกรณ์ ODM เนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน เหมือนจะดัก เฮ้ย
Protection barrier up and running.
โอ้โหแล้วเขาหนีไง ผมว่าเขาลงนะ ขึ้นเลยครับ ไป เฮ้ย สวย ซ้ำเลยมาขอลอง skin AK ใหม่หน่อยนะครับ มาแล้ว นี่ไงเขายิงเราไม่โดนเลย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อผมเห็นไอ้เครื่องสลิงปะเดี๋ยวนะ ขอมาซื้ออีกกระบอกหนึ่งผมว่าใช่แสดงว่าถ้าเราจะใช้สลิงเนี่ยเราจะต้องเก็บอุปกรณ์ก่อนปะเหมือนว่าถ้าเราจะใช้สลิงเนี่ยมันจะต้องไปเก็บไอ้เครื่องนี้ก่อนปะเมื่อกี้มันขึ้นมาแต่ว่าผมเก็บไม่ทันนะครับเหมือนจะมีคนเก็บไปก่อน มาขอลองหน่อยใช่ไหม อ๋อดอกเป็นดาบเลยครับอ๋อมันจะแทนปืนปะ โอ้ เฮ้ยใช้ได้3ครั้งข้างหน้าเราก็มีดอกอีกอันหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ามันจะเก็บซ้ำได้หรือเปล่านะขอลองหน่อยเอ้ย เจอ อยู่นี่ สวยมา <laughs> โอ้ยเล่นมันมาก เรียบร้อยไม่รู้ว่ามันเก็บได้อีกหรือเปล่านะครับทุกคนเนี่ยมันใช้ได้3ครั้งนะครับไปเคลื่อนที่แบบรวดเร็วเครื่องเคลื่อนย้าย3มิติใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิด ไปโอ้เร็วจัด มีปะข้างบน มันขึ้นได้ไหมอ่ะ ผมยังคูลดาวอยู่เลยเอ้ย มีเสียงเท้า ไปขอขึ้นก่อน แสดงว่าระหว่างเกมก็จะมีการ drop ตลอดเลยใช่ปะให้แบบว่าสามารถเก็บได้ครบเลยนะผมขอลองหน่อยเผื่อมันจะเก็บได้อีก ได้ไหมไม่ได้แล้ว อ๋อคือคนหนึงก็ได้อันเดียวนะครับนึกว่าแบบว่าจะใช้ได้ซ้อนกัน6ครั้งอย่างเงี้ย ตรงนู้นมี น่าจะอยู่ข้างบนนะครับเรา เอ้ย เรียบร้อย มีเงามา เพื่อนเราเหรอตรงนู้นน่ะเขามีคนบินอยู่นะครับโอ้ยแต่สโคปนี้ยิงง่ายมากเลยทุกคน นั่นนู่นไงเกิดใหม่เราไปได้นะ คือสลิงมันทำให้เราเคลื่อนที่ไวมากไป แต่น่าจะติดนี่ไงจริงด้วยอุ๊ย โอเคอยู่บนหัวไปครับ เรียบร้อยเพื่อนเราจัดการหมด สวย
Reloading.
มาบุกรังไททันเหรอ
Wicked sick!
ตรงนู้น drop อีกอันหนึ่ง เฮ้ยผมเจอแล้ว มาแล้ว อุ้ยเลย มาถ้าอยู่หมดแล้วอะ เราขึ้นทางนี้ได้ครับอู้ผมใช้เลย ยังเป็นมือใหม่อยู่ยังไม่ชำนาญ คือข้างหลังก็มีเนี่ย หลังมา นี่ไงซ้ำเลย ข้างหลังเราก็มีนะเมื่อกี้ที่เขายิงเพื่อนเราอะไป ขึ้นบน เล็งประมาณตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ เขายังอยู่ข้างบนนะผมน่าจะเล็งผิดจุดหรือเปล่า เหมือนมา เนี่ย เรียบร้อยซ้ำเลย ข้างหลัง
Enemy hit.
นี่ไงอุ้ยยิงง่ายมาก AK scope นี้ เรียบร้อยฮะใช้สลิงโหนมากันแบบโคตรเยอะเลยนะครับ ไป เคลื่อนที่รวดเร็วข้างล่างมี นี่ไงสควิดเกมเหรอ นิดเดียว โอเคมีข้างบนเอ้ย ข้างนอกครับ ไป สวยตัวหนึ่ง เรียบร้อยโอ้เล่นมันมากเหมือนผมเห็นตรงไกลๆตัวหนึ่งนะครับ เสียงมันอยู่ข้างนอกเลย โอ้เสียดายของผมมันคูลดาวอยู่อะ มีปะ ไอตัวนั้นชุบหรือเปล่าตัวสควิดเกมอะ เฮ้ย นี่ไงซ้ำเลย ไปขึ้นบนครับ อยู่ข้างล่างเรา นี่เขาจะยิงกันใช่ปะเขายิงกันสองคนลงได้นะ เราลงนี่ครับ โอ้โหมาไม่ทัน เสียดายผมมาทันแค่ตัวเดียว กลัวว่าด้านนี้จะมาเนี่ย เราไปเล่นในวงดีกว่าตอนนี้มันนอกวงแล้วนะเดี๋ยวผมขอซ้ำนี่ก่อน จะให้เขาชุบเขาก็ไม่ชุบด้วย แต่เรามีไอ้นี่อยู่ครับสลิง ตรงนู้นก็มีดอกอันหนึ่งเฮ้ย ผมเจอไป อีกทีนึง นี่ไง เรียบร้อย สวยเฮ้ยเหมือนมีข้างในอีกตัวนะ ไปครับซ้ำแล้วไป นี่อีกตัวปะเนี่ย นิดเดียว นู่นเขาอยู่ตรงนู้นได้นะผมว่าเราทันนะครับ เรียบร้อยไป เกิดใหม่ด้วยครับตรงนู้น เดี๋ยวผมซ้ำก่อนแล้วก็ว่าจะพุ่งไปนู่นเลย ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไอ้นี่ไปเลย ตรงนี้ด้วย ไหนว่า กลัวข้างหลังตรงเนี้ย ถ้าจะอยู่อ๋อนี่ไงชั้นบนนะครับ วงมา ต้องเอานี่ก่อนแล้วก็ สวยข้างในอีกตัวไป เนี่ย โอ้โหเสียดายผมล่นน่ะ ขึ้นนี้ได้อยู่นะครับ เขาน่าจะขึ้นบนปะเกิดใหม่ น่าจะทันอยู่นะโหเยอะมากอ่ะ เอ้ย สวย สามคน นี่บนหัวเราด้วยนะครับ ตรงสโมองนี้ปะขอลองเช็ค มาแล้ว นี่ไง เอายังไงมาดิมา จ้วงไว้ <laughs> โหดาบแรงมากเขาฟันผมก็แรงเหมือนกันนะ แต่นัวจัด ตรงนู้นเหรอตรงเพื่อนเราใช่ไหมเรียบร้อยจบเลยครับเพื่อนจัดการเรียบร้อยนี่ลองฟ้าเปลี่ยนด้วยเฮ้ยเล่นมันนะตัวของอีเวนต์ใหม่อ่ะผมว่ามีสลิงแล้วเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคนว่าเล่นกับตัวอะไรน่าจะโหดน่าจะเป็นซีโร่ไหมถ้าเล่นกับซีโร่เนี่ยน่าจะโหดเลยนะครับซีโร่พุ่งได้แล้วก็สามารถยิงสลิงได้ด้วยเนี่ยโอเคครับก็บอกเลยว่าเป็นอีเวนต์อีกหนึ่งอีเวนต์ที่น่าเล่นมากๆครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ BIGBOSS ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครไปเล่นกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย